ครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวจานกันรินให้ดูนะครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งมาครับ ลูกค้าบอกเช็คงานให้ด้วย จัดเลยครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กันรินนะครับ เริ่มเลยครับ ต้องทำอย่างนี้ได้นะครับ ถ้ากันรินแท้นะครับ วิ่งไปเลยครับ จอดอยู่เฉยๆมันจอดไม่ได้อยู่แล้วครับ จะฟังเสียงหน่อยไม่ได้ครับ ฟังหน่อยไม่ได้ครับ ไปแล้วครับ เสียง นี่นะครับ ธรรมชาติแล้วก็กันรินกันโกงกันน้ำยานะครับ จะฟังเสียงไม่ได้ครับ ฟังรินอะไรที่ก็รู้กันไม่รู้นะครับ ทีนี้ <coughs> มาดูจานธรรมดามั้ง เนี่ยครับ ปกติเปิดมารินอาจจะพลิกอะไรครับ บางคนก็ฟังรู้นะครับ นี่นะครับ โดนน้ำยาโดนอะไรไปนิดนึงก็ไปแล้วนะครับ โกงกันง่ายครับ ใช้เต๋าปะเต๋าเทร้องเต๋าอะไรรู้หมด นี่นะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับ เนี่ยดูกว่าจะไหลลงมาแล้วดูอันนี้นะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ความแตกต่างนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ โอเค อันนี้ผมย้ำนะ ต้องเป็นของแท้ด้วยนะครับ ของแท้เนี่ยความลื่นคือแบบแค่มือจับรู้เลยครับ เนี่ย นะครับ วางลูกก็รู้แล้วครับ เนี่ย ของแท้ต้องอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ มันต้องลื่นนะครับ ลื่นแบบลื่นจริง ๆ นะครับ โอเค ถ้าท่านใดสนใจก็เนี่ยนะครับ โทร 0989841961 เจริญทรัพย์มหาเฮง ที่นี่ขายแต่ของแท้ของจริงนะครับผม